สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง ฟิล์มเซรามิกนี่มันเนื้อแน่นจริงปะ
แน่นปึก
โอ้ถ้าแน่นจริงอ่ะพิสูจน์ได้เห็นได้ไหม
พี่มองทางนู้นครับ
ทางไหน เอ้ย ใครปิดไฟอะน้อง
เชิญทางนี้เลยครับพี่ เข้าเลยครับผม เอ็กแมน ผมจะพิสูจน์ให้เห็นถึงอนูเซรามิกที่แน่นปึกของฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคที่เนื้อแน่น กันร้อนได้ดีเยี่ยมขนาดไหน
แน่นแต่เย็น
ใช่ครับ เพราะเป็นฟิล์มเซรามิกเอ็กซ์ตร้าโคเซรามิกเยอะ เนื้อแน่นกันร้อนสูง และถ้าคุณชอบเข้ม เคลียร์ ชัด ต้อง Extra Cold Ceramic X และขอแนะนำซีรีส์ใหม่ Extra Cold Ceramic Air เชื่อผม
Rhythm.
ด็อกเตอร์ X Confirm
เอ็กซ์ตร้าโคเข้มเคลียร์ชัดและเย็น